สวัสดีค่ะพบกับไทยรัฐอีกแล้วนะคะไทยรัฐจะมาผัดข้าวใส่กุ้งค่ะ ก็เราได้เตรียมทุกอย่างไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะใส่ น้ำมัน ไทยรัฐมีไข่อยู่2ลูกเพราะว่าลูกทอดกินไปแล้วนี่ไข่ลูกทอด เขากลับจากโรงเรียนเขาทอดไข่กินแล้วมันเหลือแล้วก็ เอามาผัดใส่กุ้งค่ะ กุ้งประมาณนี้นะคะแล้วก็ข้าวประมาณนี้ ข้าวเย็น ผสม โอเคนะคะ มาผัดข้าวใส่กุ้งค่ะ ว่ามันจะกี่นาทีถ้าเราจะผัดกี่นาทีนะคะมาดูค่ะ ขอเปิดพัดลมหน่อยนะคะ พอไหมเนี่ยน้ำมัน ตอนนี้เราเริ่มก็จะประมาณเราจะดูว่า5นาทีมันจะผัดเสร็จไหมคะดูก่อน เริ่มใส่น้ำมันไปแล้วแต่ถ้าเรา ใส่อีกหน่อยนึงดีไหม โอเค ทีนี้ เรามีกระเทียมถ้าใส่กระเทียมเยอะหน่อยเนาะ ก็เอา น่าจะร้อนแล้วก็เอาลงไปเลย โอเคลงร้อนแล้วค่ะร้อนแล้วค่ะ เห็นเนาะ โอ้ ยอ่ะ <laughs> อุ้ยเชฟไทยรัฐ แม่ครัวไทยรัฐ อ้าวเอา ตอนแรกเราผัดหัวหอมจะเอาผัดใส่ข้างหลัง ไปมาโอเค เราก็ใส่ เนี่ยค่ะ รู้สึกน้ำมันมันน้อย นิดนึงใส่น้ำมันอีกหน่อย ไม่ต้องผัดมันเหลืองมาก นะคะ น่าจะเห็นอยู่เนาะได้แล้วค่ะเราก็ใส่ไข่ลงไป แล้วก็ ปล่อยน้ำมัน <laughs> เพราะว่าไข่มันไม่มีเยอะแล้วก็เลย ประมาณนี้ แน่นๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็ใส่ข้าวลงไปเลย ไข่อีกลูกหนึ่งไทยรัฐจะเอาใส่ทีหลัง ไม่ได้ทำแบ่งกันนะคะข้าวเย็นกับข้าวร้อนผสมกันค่ะเพราะว่าข้าว ที่ลูกกินนะคะ ลูกกลับมาจากโรงเรียนแล้วเขากินข้าวเย็น ไทยรัฐหมดตอนแรกว่าไทยรัฐจะมาผัดเอาใส่เกลือหน่อยนึง แค่ผัดข้าวก็ใหญ่มันหลายนาทีนะ เข้าไปค่ะผัดเข้าไป นี่ค่ะ แล้วก็ใส่ ซอส ใส่ตามใจเราเลยค่ะ ก็ แล้วใส่รสดีด้วยนิดนึง เอาอีกแล้ว ใส่กุ้งลงไปเลยค่ะ นะ กุ้งที่มีลงไป นี้เราก็จะใส่น้ำตาลนิดนึง โอ้ จะสุกแล้วค่ะ ชิม สุกแล้วค่ะกุ้งมันสุกแล้วนะคะ ใส่น้ำปลาหน่อยนึง ใส่ผงชูรส ผงชูรสอยู่ที่ไหน ผงชูรสไม่รู้ยังไงผงชูรส ลูกไปไว้ไหนเนี่ยผงชูรส ไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะผงชูรสโอเคนะคะไม่มีก็ไม่ต้องใส่ ลูกเป็นคนทอดไข่เมื่อกี้เขาใส่ผงชูรสไปนะคะตอนท้ายเราก็ใส่หอมลงไปผัดค่ะ เลยหลายนาทีแล้วก็ใส่ ไข่ที่เหลือของลูกลงไปด้วย ก็จบค่ะ เนี่ยเราก็ใส่ลงไปตรงท้าย ได้แล้วค่ะเนี่ย ตักโชว์เลยค่ะ อยากจะชิมซะหน่อยปิดฝาปิดไฟปิดฝา อยากจะชิมสักนิดนึงว่ามัน ลูกกับผงชูรสไปไว้ไหนไม่รู้ ดูอีกรอบก่อน แค่นี้ก็อร่อยแล้ว ไม่รู้ลูกชายไปไว้ไหน ใส่ซีอิ๊วขาวลงไปนิดนึงได้แล้วค่ะ แล้วเราจะตักโชว์เลยนะคะเพื่อไม่ให้การเสียเวลา เห็นไหมคะข้าวผัดไทยรัฐ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ใส่จานเดียวนี่เราค่อยแบ่งกัน แล้วก็ ลูกก็คงกินอีกหน่อยนึงอะค่ะ วันที่ง่ายๆเห็นไหมคะแล้วเราก็ไม่มีอะไรพิเศษ ลูกเขาโตแล้วเขากลับมาเขาทอดไข่กินค่ะ ถ้าเราทำงานเยอะ เขารู้ เขารู้จักความอยู่ค่ะ เด็กสมัยใหม่เนาะ เขารู้จักความค่ะเด็กสมัยใหม่ <laughs> เห็นไหมเสร็จแล้ว ว้าวแค่นี้เองค่ะ เสร็จแล้วค่ะเดี๋ยวมาแบ่งกันได้เลย ให้แฟนกินด้วย ไทยรัฐไม่ค่อยชอบข้าวผัดเท่าไหร่นะคะแต่ว่า แล้วก็ทำให้ลูกทำให้อะไรอยู่ไทยรัฐกินข้าวธรรมดาข้าวหุงธรรมดา ข้าวผัดก็จะปกติ ไม่มากเท่าไหร่นี่ค่ะได้แล้ว เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวเอาข้าวเอานี่แค่ข้าวก่อน เนี่ยค่ะสมมติว่าเรา ไม่มีอะไรเยอะใช่ไหมเราก็แค่นี้ เสร็จละ ประมาณนี้เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ ขอโทษค่ะ ว่าจะปิดพัดลม แล้วก็มีพริกน้ำปลา แค่นี้ก็จบแล้วค่ะเนี่ย เห็นไหมคะ ข้าวผัดไทยรัฐ ก็จะประมาณนี้ เย้บ๊ายบายนะคะแล้วค่อยเจอกันใหม่ บ๊ายบายค่ะ